Signature Layer Custom ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนครับ อืมบายโบพี่น้องงัดลงไป ขึ้นมาเลย โอ้ มีความหวานความหอมอมเปรี้ยวนิดๆข้าวเหนียวร้อนๆบีบจวดใส่เลย สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องชั่วโมงนี้ต้องยกให้เพื่อนครับมะม่วงกะล่อนหรือมะม่วงบายโบกครับพี่น้องนี่ พี่น้อง หั่นออกเอาเม็ดออกแล้วก็ยัดข้าวเหนียวลงนะครับ นะ ลุงอ้วนหั่นให้เบิ้ง ลูกหนึ่ง หั่นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นไหมพี่น้องเอา แล้วก็บีบขึ้นมาเลยโอ้นี่ อืม พี่น้อง อืม ช่วงนี้ต้องยกให้เพิ่นครับ Signature Layer Custom ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนครับมะม่วงกะล่อน พี่น้องโอ้ อืม หอม หอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆมะม่วงกะล่อนต้องยกให้ว่า มีความเป็นเอกลักษณ์ อืมบายโบพี่น้องงัดลงไป อืม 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 เปรี้ยวอมหวาน หอม อุ้ย <laughs> สดคัก เนี่ย ผู้ลางคนคิดถึง สมัยเป็นเด็กน้อย สมัยลุงอ้วนเป็นเด็กน้อย ไปนั่งบายโบกพี่น้อง อยู่ใต้ต้นมะม่วงเลย อืม อืม อ่ะพี่น้อง อีกจักลูกสองลูกพี่น้องมึงดูมึงเนื้อ เนื้อมะม่วงกับข้าวเหนียวเข้ากันทั้งสี่พี่น้อง คลุกใส่กัน มีความหวานความหอมอมเปรี้ยวนิดๆข้าวเหนียวร้อนๆบีบจวดใส่เลย อืม อืม บายโบกของแท้ พูดถึงมะม่วงกะล่อน เวลากินเปรี้ยวแซ่บพี่น้องผ่าเครื่องเอาเม็ดออก อืม เน็กลงไป นี่ครับ ทำไมถึงเรียกบายโบก นี่คือโบก นี่คือบาย บายไว้พี่น้องเห็นปะ อืมเบิ่งดูโอ้ โห อืม อืม อืมข้างกินข้างแซ่บเอ้า แบบนี้ก็สด พี่น้อง หั่นปุ๊บ หัวออก แนกอ้อมก่อน นวดนวดข้างๆให้เนื้อมันออก นี่ขึ้นมากสิ นี่ อืม อืม ขออีกหน่วยหนึ่ง <laughs> แซ่บ อ่ะบายโบก แหนกลงไป อืม
เออ เออ
อื
เออ
ม
บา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 เออ
นะพี่น้องก็ถือว่า เอามาฝากพี่ตอนน้องครับ รำลึกถึงสมัยวัยเด็ก กับบรรยากาศช่วงนี้ มะม่วงบายโบกกำลังหลายครับ มะม่วงกระสอหรือว่ามะม่วงกระล่อนน้อยครับ อ่ะเพิ่นจะมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ เปรี้ยว นิดๆมีความหวาน แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือ ความหอมครับ หอมเป็นธรรมชาติหอมแบบบ้านทงไฮทงหน้าเขาเลยอะ นี่ครับ เหมือนด้วยพี่น้องโอ้โห อ่ะ มาฝากพี่ตอนน้องครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนได้เลยครับมีสองช่องนะครับ ลุงอ้วนพากินพาเที่ยวแล้วก็ ลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับผมเอาสำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศใช่ครับ ทงไฮทงหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน